จิงโจ้อันตราย นีลโรเบอร์สัน ดับซ่า ไอ้ก้านยาว อูอี้เจ๋อ ส่วนกุมารจีน ผังจุนสือ ดักสอยจรวดทางเรียบ มาร์ค เจวิลเลียมส์ ไปไม่เป็น สวัสดีครับ สรุปผลแข่งขัน สนุกเกอร์ รายการ UK Championship สองพันยี่สิบห้า ณ บาร์บิกันเซ็นเตอร์ เมืองยอร์ก ประเทศอังกฤษ แชมป์เก่าปี สองพันยี่สิบสี่ จัดทรัมป์เอาชนะแบร์รี่ฮอว์กินส์ สิบ ต่อ แปด เฟรม ผู้แทงเบรกสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด แต้ม จางอันตา แชมป์รับเงินรางวัล สองแสนห้าหมื่น ปอนด์ หรือประมาณ สิบล้านเจ็ดแสนห้าหมื่น บาท รองแชมป์รับเงินรางวัล หนึ่งแสน ปอนด์ หรือประมาณ สี่ล้านสามแสน บาท รางวัลเบรกสูงสุด หนึ่งหมื่นห้าพัน ปอนด์ หรือประมาณ หกแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท รูปแบบเป็นรายการสะสมคะแนน ใช้รูปแบบการแข่งขันเช่นเดียวกับรายการชิงแชมป์โลก โดยให้ผู้เล่น สิบหก อันดับแรกเป็นตัวยืนในรอบ สามสิบสอง คน อันดับนอกจากนั้นเป็นตัวยืนในแต่ละรอบลดหลั่นตามลำดับ ผลแข่งประจำวันที่ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รอบ สิบหก คนใช้ระบบ หก ใน สิบเอ็ด เฟรม ผังจุนสือ ชนะมาร์คเจวิลเลียมส์ หก ต่อ สาม เฟรม ผังจุนสือให้สัมภาษณ์หลังแข่งขัน ตอนนี้รู้สึกเหลือเชื่อมาก ผมเอาชนะนักสนุกเกอร์ฝีมือเยี่ยมสองคนติดต่อกันได้ เซียวกัวตงในรอบแรก และตอนนี้คือมาร์ควิลเลียมส์ ผมเหนื่อยมากจริงๆ แต่ก็มีความสุขมากเช่นกัน รายการ Triple Crown แตกต่างออกไปมาก ทุกอย่างให้ความรู้สึกยิ่งใหญ่กว่าการแข่งขันทั่วไป สำหรับนักสนุกเกอร์อาชีพ รายการเหล่านี้มีความหมายพิเศษ ดังนั้นอารมณ์ความรู้สึกจึงแตกต่างกันอย่างแน่นอน นักสนุกเกอร์ชาวจีนหลายคนทำผลงานได้ดีมากในฤดูกาลนี้ รวมถึงเซียวกัวตง ที่คว้าแชมป์จัดอันดับ เราฝึกซ้อมร่วมกันบ่อยๆ และการได้เห็นพวกเขาคว้าถ้วยรางวัลเป็นแรงบันดาลใจให้ผมอย่างมาก นั่นเป็นแรงบันดาลใจให้เราพัฒนาฝีมือ และหวังว่าจะคว้าแชมป์ได้ด้วยตัวเอง นีลโรเบิร์ตสันเล่นได้ดีในฤดูกาลนี้ ผมเคยเจอเขามาหลายครั้งแล้ว ทั้งชนะและแพ้ การได้เจอกับเขาทำให้ผมตื่นเต้นเสมอ สไตล์การเล่นของเขาดึงศักยภาพที่ดีที่สุดของผมออกมา ผมหวังว่าการแข่งขันของเราจะเป็นการแข่งขันที่ยอดเยี่ยม นีลโรเบิร์ตสัน ชนะ อูอีเจ๋อ หกต่อหนึ่ง เฟรม อูอีเจ๋อเปิดเกมได้สวยงาม ขึ้นนำไปก่อน หนึ่งต่อศูนย์ เฟรม แต่หลังจากนั้น จิงโจ้อันตรายนีลโรเบิร์ตสัน ไล่กระหน่ำแทง หก เกมรวดแซงเข้าป้ายแบบสบายมือ นีลโรเบิร์ตสันให้สัมภาษณ์ว่า ผมคิดว่าหลังจากแพ้เฟรมแรก ซึ่งผมน่าจะชนะได้ ผมกลับฟื้นตัวทางจิตใจได้อย่างรวดเร็ว ผมฉวยโอกาสจากความผิดพลาดของเขา สองถึงสาม ครั้ง หลังจากพักครึ่ง ผมคิดว่าผมแข็งแกร่งขึ้นมาก ผมคาดหวังว่าจะมีการแข่งขันที่ท้าทายมากขึ้นข้างหน้า ยังมีผู้เล่นฝีมือดีหลายคนที่เข้าร่วมการแข่งขัน และมีผู้ชนะในอดีตหลายคน ผมพอใจกับความก้าวหน้าผ้าแซบมากขึ้นเสมอ ผมไม่เคยชนะการแข่งขันเลย นับตั้งแต่ชนะรายการนี้มา ดังนั้นการผ่านเข้ารอบแรกจึงเป็นเรื่องดี ผมชอบมาที่แข่งที่ยอร์กและการแข่งขัน Triple Crown ทุกรายการ ที่นั่นมีผลงานที่ยอดเยี่ยมมาก แค่มองขึ้นไปที่ห้องบรรยายแล้วเห็นเดนิสเทเลอร์และอะไรทำนองนั้น ก็รู้สึกดีมากแล้ว จัดทรัมป์ชนะซื่อเจียหุย หกต่อ สาม เฟรม มาร์คเซลบี้ ชนะสโจเหยื่อหลง หกต่อ สอง เฟรม ผู้ที่ผ่านเข้ารอบ แปด คน รับเงินรางวัล สองหมื่นห้าพัน ปอนด์ หรือประมาณ หนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่น บาท ส่วนผู้ที่ตกรอบ สิบหก คน รับเงินรางวัล หนึ่งหมื่นห้าพัน ปอนด์ หรือประมาณ หกแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท ณ ปัจจุบันผู้แทงเบรกสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด แต้ม คนที่ หนึ่ง ลีแอมพันเลน แทง maximum break หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด แต้ม ในนัดที่เอาชนะเคลันพาเทล หกต่อ หนึ่ง เฟรม รอบคัดเลือก หนึ่ง เป็นการแทง maximum break ครั้งแรกในการเล่นระบบอาชีพ และเป็นครั้งที่ สองร้อยสามสิบสอง ของผู้แทง maximum break คนที่ สอง ชางบิงยู แทง maximum break หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด แต้ม ในนัดที่แพ้สตีเฟนแม็กไวหกต่อ ห้า เฟรม รอบคัดเลือก สอง เป็นการแทง maximum break ครั้งแรกในการเล่นระบบอาชีพ และเป็นครั้งที่ สองร้อยสามสิบสาม ตั้งแต่รอบ สามสิบสอง แบ่งสายการแข่งขันออกเป็น สอง สาย สายบนรอบ แปด คน จัดทรัมป์รอพบผู้ชนะระหว่างติงจุนหุยกับสกอตโดนาสัน ผังจุนสือพบกับนิวโรเบอร์สัน สายล่างรอบ แปด คน มาร์คเซลบี้รอพบผู้ชนะระหว่างอิเลียสเซเลเซอร์กับแบร์รี่ฮอว์กินส์ จอห์นฮิกกินส์หรือชอนเมอร์ฟี่รอพบผู้ชนะระหว่างจางอันตากับเจ้าซิงถง โปรแกรมถัดไป สนุกเกอร์รายการ UK Championship สองพันยี่สิบห้า ณ บาร์บิกันเซ็นเตอร์เมืองยอร์กประเทศอังกฤษ ในรอบ สิบหก คนใช้ระบบ หก ใน สิบเอ็ด เฟรม วันพฤหัสบดีที่ สี่ ธันวาคม ส สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาสองทุ่ม ติงจุนหุยพบกับสกอตโดนันสัน เจ้าซิงถงพบกับจางอันตา เวลาตีสอง จอห์นฮิกกินส์พบกับชอนเมอร์ฟี่ แบร์รี่ฮอว์กินส์พบกับอิเลียสสเลเซอร์ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม ขอให้รับชมอย่างมีความสุข อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่อัปเดต ขอบคุณครับ